นี่นะครับดำปิดเลยครับ สร้อยเงิน ใส่แล้วทำไมถึงดำนะครับ แล้วก็วิธีการล้างแบบช่างล้างยังไงมาชมวิธีการเลยครับผม สวัสดีครับผมช่างวันชัยจากช.วันชัยจิวเวลรี่นะครับช่องของผมก็แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับ ช่างฝึกงานทำทองทำจิวเวลรี่เลี่ยมพระแล้วก็ช่างฝึกงานแล้วก็อุปกรณ์การฝึกงานทำทองทำจิวเวลรี่เลี่ยมพระนะครับอัน ที่เกี่ยวข้องทั่วๆไปเพื่อเป็นความรู้นะครับ ในด้าน เครื่องประดับแล้วก็งานสกัดทองแยกทอง อุปกรณ์สำหรับช่างทำจิวเวลรี่นะครับ วันนี้ นี่นะครับดำปิดเลยครับทำไมดำ สร้อยเงิน นี่ใส่ไม่นานนะครับไม่ถึง2 อาทิตย์ครับ นี่นะครับ มันเกี่ยวข้องกับ ของไม่มีคุณภาพไหม มันเกี่ยวข้องกับว่าสร้อยคอเนี่ยมันเป็นของปลอมไหม นี่ผมจะชี้จุดให้ดูนะครับว่า มันเป็นของปลอมไหม อันนี้บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ นะครับอันนี้เป็นเงินที่ มาตรฐานดีนะครับมาตรฐานของร้านใหญ่เลยนะครับมาตรฐานส่งออก แต่ทีนี้ทำไมถึงดำ แม้แต่ตะขอนะครับตะขอนี่เป็นเงินเม็ดเลยนะครับเพราะว่าเราจะ ไม่ผสมมา ให้มัน เราจะไม่ผสมนะครับใช้เงินเม็ดมาหลอมทำเลยเพราะว่ามันจะได้นิ่มนะครับ ยังดำเลยครับ เห็นไหมครับ <laughs> ไม่ต้องพูดถึงส่วนอื่นเลยนะครับเพราะว่าส่วนนี้ส่วนตะขอยังดำเพราะว่าเป็นเงินเม็ด ที่ไม่มีการผสมนะครับ ไม่มีการผสมนะครับเป็นเงินเม็ด เงินเม็ดนอกด้วยนะครับยังดำเลยนะครับเพราะฉะนั้น ขอบอกว่า อันนี้มันก็อยู่ที่คนใส่อีกแล้วล่ะครับ เหตุผลก็คือ เงินเนี่ยมันดำอยู่แล้วแต่อันนี้มันดำผิดกว่าปกติแสดงว่าเหงื่อเขาเนี่ยมีส่วนผสมของเกลือ นะครับเกลือเยอะ อาจจะทานเค็มหรือเปล่าหรือว่าบางคนในด้านร่างกายเนี่ยเคมีที่มันออกมาเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ การทำงานของร่างกายนี่มัน ไม่เหมือนกันบางคนเหงื่อเค็มนะครับหรือบางคนไม่ได้กินเค็มแต่ว่าการขับเหงื่อดีนะครับอาจจะมีโซเดียมออกมาเยอะ <laughs> ทำให้เกิด เขาเรียกว่าเป็น พูดง่ายๆเป็นสนิมของเงินนะครับจะออกสีดำอย่างนี้ นะครับทำปฏิกิริยากับออกซิเจนนะครับ เพราะว่าเกลือเนี่ยมัน กับเงินกับทองเนี่ยมันของแสลงอยู่แล้วนะครับ ทำให้ดำมากกว่าปกติแต่เงินเนี่ยดำไหม ปกติก็บางคนเนี่ยมันกะเกณฑ์ไม่ได้อันนี้เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้เลยนะครับใครบอกว่าใส่เงินแล้วไม่ดำเนี่ยไม่เชื่อนะครับ รับประกันว่าใส่เงินแล้วไม่ดำเนี่ยไม่เชื่อนะครับเพราะว่ามันเป็นบางคนครับรับประกันไม่ได้บางคนก็ใส่ในเส้นเดียวกันบางคนก็ใส่ ได้ดีนะครับไม่มีอาการหมองเลื่อมด้วยนะครับ เลื่อมใสตลอดแต่ บางคนเนี่ยใส่แล้วดำปิดเลยนะครับอย่างเจ้านี้นะครับนี่เพราะว่า ตรงจุดนี้นะครับตะขอเนี่ยมันเป็นเงินเม็ดเงินบริสุทธิ์เลยนะครับ เป็นเงินเม็ดอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะครับเป็นเงินนอกเลยนะครับยังดำ นี่แสดงว่าเจ้าของนี่น่าจะใส่เงินไม่ได้นะครับเพราะว่าเหงื่อเขาค่อนข้างเค็มเพราะว่าเคมีที่ขับออกมาโดยมากมันมักจะเป็นเกลืออะไรประมาณนั้น นะครับทำปฏิกิริยากันทีนี้ วิธีการแก้ไขนะครับวิธีการแก้ไข ก็ต้องหมั่นล้างละครับเพราะว่าถ้ายังชอบใส่เงินอยู่นะครับก็ต้องหมั่นล้างบ่อยๆวิธีการล้างก็ล้างแบบช่างหรือว่าล้างด้วยตัวเองก็คือหา แปรงทองเหลือง มาไว้แล้วก็ล้างกับสไลด์นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยก็ต้องล้าง แปรงอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันเป็นวิธีการที่ถ้าเราทำบ่อยๆนะครับมันก็จะใสแต่ข้างนอกข้างในก็จะยังดำแต่ว่ามันก็ยังดีกว่าที่ไม่ทำอะไรหรือว่าเราต้องถอดแล้วก็ เอาสไลด์นะครับใส่แล้วก็เอามือถูๆ น้ำ ทุกวันนะครับแต่ว่าสร้อยก็จะมีอาการสึกหน่อยเพราะว่าพวกนี้เปอร์เซ็นต์มันจะมากกว่า แหวนนิดนึงนะครับเพราะว่าพวกนี้เป็นเงินที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าลายสี่เสานะครับ ลายสี่เสาอันนี้เป็นของร้านใหญ่เลยนะครับยังดำนะครับของร้านใหญ่ที่ เขาทำ นะครับจำหน่ายทั่วประเทศนะครับผม วิธีการ ที่จะ ไม่ให้มันดำไวเนี่ยมีไหม อันนี้บอกไว้เลยว่าค่อนข้างยากครับ วิธีแก้ไขวิธีป้องกันเนี่ยเพราะว่าเรามันต้องสัมผัสเหงื่อ ทางที่ดีก็คือ ใส่ออกข้างนอกแล้วก็ถอดล้างเหงื่อ แต่มันทำทุกวันนะใครๆก็น่าเบื่อมันเป็นผมผมก็ไม่ขยันขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ การแก้ไขง่ายๆก็ถ้าเรายังชอบอยู่ก็ต้องประมาณนั้นนะครับคือหมั่นล้างแต่ถ้าเกิดว่ายังชอบใสแบบเงินก็ต้อง เปลี่ยนเป็นพวกสแตนเลสนะครับสแตนเลสไปเลยแต่ว่าลายสแตนเลสลายนี้ไม่น่าจะมีนะครับเพราะว่าเป็นลายที่ต้องใช้วิธีถักแล้วก็ ใช้วิธีถัก ด้วยเครื่องนะครับ ขึ้นมือก็ไม่น่าจะมีแล้วทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวนี้ลายนี้ก็ใช้เครื่องถักเอาหมด นะครับ อันนี้ก็มา เราก็มาทำหัวทำอะไรใส่นะครับ ทีนี้ วิธีล้างแนะนำง่ายๆนะครับสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับอาจจะเป็น อันนี้เป็นขันทองแดงสำหรับช่างนะครับอันนี้ จะทำให้ดูว่าเราจะล้างยังไงนะครับ สาเหตุก็รู้ไปแล้วนะครับว่ามันเป็นที่เหงื่อคนกาเกณฑ์ไม่ได้ว่ามันจะดำไหมเพราะว่าอันนี้คือ เปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่มีผิดพลาดแน่นอนนะครับสำหรับของงานนี้นะครับ ถ้าเป็นช่างนะครับอาจจะวางในเนี้ย วางอย่างเงี้ยแล้วก็เป่าไปเลยเผาไปเลยนะครับแต่ทีนี้ว่า จะทำให้เพื่อนๆผู้ติดตามหรือว่า ท่านที่หลงเข้ามาดูนะครับ วิธีแก้ไขนะครับว่า โดยที่ว่าให้มันเหมือนใหม่ นะครับอุปกรณ์เนี่ยหลายคนอาจจะไม่มีอย่างนี้นะครับใช้กระทะนะครับใช้กระทะ ทอดไข่เราเนี่ยนะครับเจียวไข่เราเนี่ย หรือเตาแก๊สนะครับ คั่ว นะครับผมจะทำให้ดูเลียนแบบวิธีการเดียวกันนะครับแต่ว่าผมจะใช้วิธีนี้นะครับ ความจริงมันเป่าบนกระดานไฟได้เลยนะครับ คั่วจนหมดควันนะครับ จริงผมจะเป่าตรงๆก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเลียนแบบวิธีการ คนที่เพื่อนๆอาจจะเอาไปทำที่บ้านนะครับ พลิกไปพลิกมานะครับ หายแดงเลยนะครับ สมมติว่าเราไปคั่วบนเตาแก๊สนะครับมันก็จะได้ประมาณนี้มันอาจจะออกไม่หมดเพราะว่ามันยังดำๆอยู่นะครับไม่เหมือนกับ การ เผาโดยตรงนะครับอาจจะจับอย่างนี้แล้วก็เผาบนเตาแก๊สเลยนะครับอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่าให้มันอยู่ที่เดียวนะครับเพราะว่ารอยต่อหรือน้ำประสานเนี่ย ถ้าเกิด ถึงจุดหลอมเหลวมันอาจจะหลุดได้นะครับแล้วก็พลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยนะครับเรื่อยๆอย่างเงี้ย ลนสมมุติว่า แก๊สอยู่อย่างนี้นะครับแล้วก็ลน ผ่านๆอย่างนี้ให้มันแดงนะครับ อย่างเงี้ยพลิกไปพลิกมานะครับมันจะไวกว่า นี่นะครับอย่างนี้แต่สำหรับวิธีนี้ที่แนะนำก็คือถ้าท่านไม่แน่ใจให้ใส่กระทะนะครับแล้วก็คั่วแก๊สอย่างเงี้ยแล้วก็ใช้ เหล็กหรืออะไรคนไปคนมานะครับแต่ว่าจะไม่ดีเท่าการดวงไฟโดยตรงนะครับ ทีนี้จะต้มให้ดูสารส้มให้ดูก่อนว่า เราคั่ววิธีเนี้ย มันจะยังดำอยู่ไหมนะครับขันที่ต้มสารส้มก็ต้องเป็นสแตนเลสด้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำไปพอท่วมนะครับไม่ได้ซีเรียสว่าประมาณเท่าไหร่แต่อย่าไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าเสียเวลานะครับเอาแค่พอท่วมสารส้ม สารส้มก็ประมาณ สักก้อนหนึ่งนะครับกะเอานะครับไม่ได้กะเกณฑ์ว่าน้ำแค่ไหนสารส้มแค่ไหน นะครับก็คือปริมาณให้มันพอสมควรแหละ นะครับ ใส่เข้าไปแต่ถ้าเป็นช่างนะครับอาจจะใช้วิธีแช่น้ำกรดแต่ว่า อยากจะทำวิธีนี้ให้ดูนะครับเพราะว่าหลายคนอาจจะเป็นต้องล้างบ่อย ทำครั้งแรกอาจจะเก่งๆหน่อยแต่ว่าต่อไปถ้าล้างบ่อยก็ เราจะ ง่ายขึ้น แล้วล้างด้วยน้ำยา นะครับดีไหมก็ดีนะครับ มันเสียตังค์หน่อยแล้วก็ระวังสุขภาพหน่อยเพราะว่า น้ำยาสำหรับล้างเงินล้างทองเนี่ยไซยาไนด์นะครับ เป็นส่วนประกอบของไซยาไนด์ทางนั้นจุ่มไปแล้วขาววับเลยนะครับระวังให้ดี ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ว่าเราต้องระวังหน่อยโดยเฉพาะห้องที่ อย่างต่างจังหวัดไม่เท่าไหร่นะครับเอาการเก็บการอะไรก็ต้องระวังด้วยเด็กๆนะครับ วางให้พ้นมือเด็กแล้วก็ที่มิดชิดหน่อยนะครับใส่อะไรที่มันพอสังเกตได้นะครับ เพราะว่าพวกไซยาไนด์เนี่ยมันจะระเหยออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่าเราเปิดทิ้งไว้มีการระเหย กลิ่นควันของมันอันตรายนะครับ สำหรับวิธีนี้ก็ปลอดภัยที่สุด เพราะว่าผมมีอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับตั้งเตาแก๊สสแตนเลสเป็นได้ทุกอย่างนะครับ ขันก็ได้ขอให้เป็นสแตนเลสนะครับ ใส่เตาแก๊สต้มอย่างนี้นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับขาวเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปล้างน้ำนะครับแล้วก็ใช้แปรงทองเหลืองเนี่ย ขัดนะครับขัดไปทางเดียวถูไปทางเดียวมาชมวิธีการเลยครับ หลังจากผ่านการล้างมาแล้วนะครับ ก็จะใสแวววาวประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นร้านใหญ่ๆเนี่ยเอา ใส่เครื่องร่อนเข็มนะครับ หลังจากที่เราต้มแล้วล้างแล้วนะครับ เอาไปใส่เครื่องร่อนเข็ม เครื่องร่อนเข็มก็คือเครื่องทำความสะอาด นะครับ พวก เงินพวกทองก่อนที่เขาจะเอาไปชุบนั่นแหละครับ อาจจะมีเข็มเล็กๆตีนะครับ แล้วก็มีน้ำยาใส่เข้าไป มันจะแวบกว่านี้นะครับ อันนี้คือเราแค่ ลง ตะไบ ลงแป้งนะครับ ถูไปทางเดียวกันนะครับ ใช้ สไลด์น้ำยาล้างจานนะครับ ลงแล้วก็ถูๆนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ หรือว่าใครที่ ทำบ่อยนะครับ ใช้น้ำยาล้าง นะครับ หลังจากที่ เราแช่น้ำยาแล้วเนี่ย แล้วก็เอามาล้างน้ำเปล่า แล้วก็ต้องใช้แปรงแบบเมื่อกี้เนี่ย ขัดอีกทีหนึ่งนะครับ วิธีการเดียวกันก็ใส่สไลด์เหมือนกันนะครับ ก็จะแวบอย่างนี้เหมือนกัน นะครับผม ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ